ร้านพันธมิตร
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 ร้านพันธมิตร พี่น้องพันธมิตรท่านไหนนะคะที่กำลังนึกถึงบริษัทกำจัดปลวกนะคะวันนี้ร้านพันธมิตรเรามีมาแนะนำกันค่ะที่เขาบอกว่าเป็นการกำจัดปลวกสมุนไพรนะคะที่เป็นการกำจัดไม่ใช่การฆ่าปลวกที่สำคัญนะคะกำจัดเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะจะไม่มีปลวกมารบกวนอีกนะคะตลอดชีวิตตลอดอายุของบ้านกันเลยทีเดียวแล้วถ้ากำจัดแล้วไม่หายเขายินดีคืนเงินอีกต่างหากแหมการันตีขนาดนี้นะคะต้องมีอะไรดีแน่นอนเดี๋ยวยังไงนะคะเราเข้าไปพูดคุยกันข้างในเลยดีกว่าค่ะ
คุณพี่พันธมิตรของเราท่านนี้แกทำธุรกิจหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือบริษัทรับกำจัดปลวกด้วยสมุนไพร ซึ่งถ้าอยากเห็นว่าได้ผลจริงหรือเปล่า แกท้าให้มาดูที่บริษัทกระดาษของญาติแกเลยค่ะ เพราะถ้ามีปลวกจริง ธุรกิจกระดาษคงเสียหายขาดทุนไปแล้ว ที่สำคัญราคาถูกมากๆ ที่นี่เขาคิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาในท้องตลาดค่ะ
กำจัดปลวกนี้เกิดจากครั้งแรกสุดบ้านเราจ้างบริษัทปลวกมาสามบริษัท
ค่ะ
จ้างมาสามบริษัทเราอยู่ที่สุขุมวิทซอยหกสิบสอง
แล้ว อือฮึ
ปรากฏว่า ไม่หาย เข้ามาทุกเข้ามาทุกเดือนเดือนละสองครั้ง
อ๋อ ค่ะ
แต่ไม่หายตัดสินใจไปเรียนมาเพื่อมาทำเองที่บ้านกับที่โรงงาน
อือฮึ
โรงงานกระดาษทุกวันนี้ถ้าจะชมก็ได้นะครับพายดูโรงงานโรงงานบนพื้นที่เป็นสิบไร่มีมีกระดาษอยู่เป็นพันพันตัน
อืม อืมแสดงว่า
ไม่ไม่มีปลวกแม้แต่ตัวเดียวใช้เวลาเรียนไม่นานนะประมาณเจ็ดเดือนเอง
อืม เจ็ดเดือน
ครับผม
เรียนที่ที่นี่เหรอคะหรือต้องไปเรียนที่ไหน
ไม่ฮะเรียนที่ต่างประเทศ
อ๋อไปเรียนที่ไปถึงแหล่งเลยเขามีที่ไหนสอนอะไรอย่างนี้
ไปถึงแรง ครับผมเพราะว่าจำเป็นมากเพราะเราไม่สามารถพึ่งบริษัทกำจัดปลวกได้อีกแล้ว
แล้วอย่างนี้ของเราเนี่ยรับประกันเลย
ครับ
ครั้งเดียวหายขาด
ครับผม
ไม่ต้องมาจ้างที่อื่นเพิ่มอีก
ไม่มีคือของเราเป็นสมุนไพรที่เป็นนาโนเทคโนโลยีเป็นนาโนไวของแท้
ค่ะ
คือ ถ้าเป็นของแท้จะต้องมีหนังสือรับรองจากทางราชการต้องมีตาคุดมีอะไรรับรองไม่ใช่ว่าอยู่ๆพูดเอาเองนะ
ค่ะ แล้วมันปลอดภัยกว่าหรืออะไรยังไงคะ
ปลอดภัยเพราะว่าในในใบรับรองจะเขียนว่าไม่ไม่ใช่ยาฆ่าแมลง
อือฮึ
ฉีดแล้วปลวกไม่ตายแต่หายหมด
แล้วมันไปไหนอะคะ
มันไม่ได้ไปไหนแต่ว่าเกิดจาก เวลาปลวกเนี่ยมันโดนสมุนไพรที่เป็นนาโนไว้นะครับ
อือฮึ
มันจะทำให้ปลวกไม่สร้างเอนไซม์มาย่อยไม้ไม่ได้ฆ่าปลวก
อืมปลวกมันก็ยังอยู่แต่มันไม่กินบ้านเรา
มันไม่มันหยุดกินไม้ เพราะว่าไม่มีไม่มีเอนไซม์ที่จะมาย่อยไม้พอไม่มีไม้ไปป้อนให้นางพญานางพญาเข้าใจผิด
อ๋อ อืม
ว่า ไม้หมด
ค่ะ
ก็เลยหยุดวางไข่
เออ
พอหยุดวางไข่ปลวกที่มีอยู่เป็นล้านล้านตัวก็ยังกินอาหารที่สะสมอยู่ในรัง
ค่ะ
แต่ไม่มีตัวใหม่เกิดขึ้น
อือหือ
แล้วก็ไปกฎของแมลงคือแมลงทุกชนิดในโลกจะอายุสั้นมาก
อืม
ปลวกก็เหมือนกันปลวกเป็นแมลงที่อายุสั้นมากดังนั้นปลวกก็จะ อยู่ไปอยู่ไปภายในยี่สิบเอ็ดวันก็ตายหมดแล้ว ไม่ต้องฆ่าตายหมดทั้งตั้งเป็นล้านล้านตัวตายหมดเลย
อ๋อ แบบนี้นี่เองโอ้โหอธิบายได้
ไม่ได้ฆ่า
อธิบายได้เห็นภาพ
กำจัดโดยไม่ฆ่าสมมติว่าเป็นโรงงานขนาดใหญ่เป็นโรงแรมหรือว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรทั้งหมู่บ้านต้องการให้ไม่มีปลวกแม้ตัวเดียวเชิญชมที่โรงงานเราได้โรงงานกระดาษ
อืม อืมอันนี้เรา confirm
บนพื้นที่เป็นเป็นสิบสิบไร่เลยอยู่ ที่สมุทรปราการนะครับเชิญชมได้บางบริษัทให้สังเกตดูบางครั้งเขาเขียนว่า
อืม
ยินดีรับประกันว่าจะมากำจัดให้ทุกเดือนก็แสดงว่าไม่หายถูกไหม บางบริษัทให้สังเกตดูบางครั้งเขาเขียนว่าใช้ยาที่มีอย.รับรองว่าปลอดภัย
ค่ะ
ต้องขอดูนะครับมีอย.เขียนว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่า
อ่าอยจริงหรือเปล่า
จริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วอย.เพียงเขียนว่า ใบเป็นใบอนุญาตให้ใช้วัสดุมีพิษร้ายแรงมากกว่า
สมมุติเป็นบ้านเดี่ยวธรรมดาราคาเริ่มต้นสักเท่าไหร่อะคะ
เอ่อถ้าเป็นพันธมิตรนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยหนึ่ง ร้อยบาท
ต่ออะไรคะ
ต่อหลังครับ
ร้อยบาทต่อหลังเดี๋ยวไปบ้านหนูก่อนเลยนะคะ
ไม่ไม่ใช่ตรงต้องดูราคาเริ่มต้นหมายถึงว่าถ้าเขายากจน
อ๋อหนูก็ยากจนช่วงนี้ไม่มีเงิน
เริ่มต้นที่ร้อยบาทถ้ายากจน
เกรงเกรงใจจัง
แต่จริงจริงๆแล้วไม่ใช่ร้อยบาทเราทำให้ฟรีนะถ้าเป็นถ้าเป็นพันธมิตรที่ยากจนทำให้ฟรี
อ่า แล้วถ้าไม่ยากจนล่ะคะดูดีมีฐานะขึ้นมานิดเดียว
ส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาราคาท้องตลาดณวันนั้นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้อย่างนั้นเลยสมมุติว่าเราคุณผู้ชมไปเอาป้ายโฆษณาที่หนึ่งมาเขาเขาคิด
อืม
แปดพัน บาท
เราคิด สี่พัน
อ๋ออย่างนั้นเลยนะคะอ๋อคุณผู้ชมที่ไปหาเร็วเอาที่ถูกที่สุด
แล้วถ้าว่าเขาสมมติว่าถ้าเขาทำให้ฟรี
อ่า
เราเราก็ทำให้ฟรีแล้วพาไปเลี้ยงข้าวด้วย
นี่ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณคุณโยเซฟนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะร้านพันธมิตรต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวขอไป ต่อก่อนนะคะร้อยหนึ่งนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้านพันธมิตร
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 ร้านพันธมิตร พี่น้องพันธมิตรท่านไหนนะคะที่กำลังนึกถึงบริษัทกำจัดปลวกนะคะวันนี้ร้านพันธมิตรเรามีมาแนะนำกันค่ะที่เขาบอกว่าเป็นการกำจัดปลวกสมุนไพรนะคะที่เป็นการกำจัดไม่ใช่การฆ่าปลวกที่สำคัญนะคะกำจัดเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะจะไม่มีปลวกมารบกวนอีกนะคะตลอดชีวิตตลอดอายุของบ้านกันเลยทีเดียวแล้วถ้ากำจัดแล้วไม่หายเขายินดีคืนเงินอีกต่างหากแหมการันตีขนาดนี้นะคะต้องมีอะไรดีแน่นอนเดี๋ยวยังไงนะคะเราเข้าไปพูดคุยกันข้างในเลยดีกว่าค่ะ
คุณพี่พันธมิตรของเราท่านนี้แกทำธุรกิจหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือบริษัทรับกำจัดปลวกด้วยสมุนไพร ซึ่งถ้าอยากเห็นว่าได้ผลจริงหรือเปล่า แกท้าให้มาดูที่บริษัทกระดาษของญาติแกเลยค่ะ เพราะถ้ามีปลวกจริง ธุรกิจกระดาษคงเสียหายขาดทุนไปแล้ว ที่สำคัญราคาถูกมากๆ ที่นี่เขาคิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาในท้องตลาดค่ะ
กำจัดปลวกนี้เกิดจากครั้งแรกสุดบ้านเราจ้างบริษัทปลวกมาสามบริษัท
ค่ะ
จ้างมาสามบริษัทเราอยู่ที่สุขุมวิทซอยหกสิบสอง
แล้ว อืม
ปรากฏว่า ไม่หาย เข้ามาทุกเข้ามาทุกเดือนเดือนละสองครั้ง
อ๋อ ค่ะ
แต่ไม่หายตัดสินใจไปเรียนมาเพื่อมาทำเองที่บ้านกับที่โรงงาน
อือหือ
โรงงานกระดาษทุกวันนี้ถ้าจะชมก็ได้นะครับพายดูโรงงานโรงงานบนพื้นที่เป็นสิบไร่มีมีกระดาษอยู่เป็นพันพันตัน
อืมแสดงว่า
ไม่ไม่มีปลวกแม้แต่ตัวเดียวใช้เวลาเรียนไม่นานนะประมาณเจ็ดเดือนเอง
อืม เจ็ดเดือน
ครับผม
เรียนที่ที่นี่เหรอคะหรือต้องไปเรียนที่ไหน
ไม่ฮะเรียนที่ต่างประเทศ
อ๋อไปเรียนที่ไปถึงแหล่งเลยเขามีที่ไหนสอนอะไรอย่างนี้
ไปถึงแรง ครับผมเพราะว่าจำเป็นมากเพราะเราไม่สามารถพึ่งบริษัทกำจัดปลวกได้อีกแล้ว
และอย่างนี้ของเราเนี่ยรับประกันเลย
ครับ
ครั้งเดียวหายขาด
ครับผม
ไม่ต้องมาจ้างที่อื่นเพิ่มอีก
ไม่มีคือของเราเป็นสมุนไพรที่เป็นนาโนเทคโนโลยีเป็นนาโนไวของแท้
ค่ะ
คือ ถ้าเป็นของแท้จะต้องมีหนังสือรับรองจากทางราชการต้องมีตาคุดมีอะไรรับรองไม่ใช่ว่าอยู่ๆพูดเอาเองนะ
ค่ะ แล้วมันปลอดภัยกว่าหรืออะไรยังไงคะ
ปลอดภัยเพราะว่าในในใบรับรองจะเขียนว่าไม่ไม่ใช่ยาฆ่าแมลง
อือฮึ
ฉีดแล้วปลวกไม่ตายแต่หายหมด
แล้วมันไปไหนอะคะ
มันไม่ได้ไปไหนแต่ว่าเกิดจาก เวลาปลวกเนี่ยมันโดนสมุนไพรที่เป็นนาโนไว้นะครับ
อือฮึ
มันจะทำให้ปลวกไม่สร้างเอนไซม์มาย่อยไม้ไม่ได้ฆ่าปลวก
อืมปลวกมันก็ยังอยู่แต่มันไม่กินบ้านเรา
มันไม่มันหยุดกินไม้ เพราะว่ามันไม่มีไม่มีเอนไซม์ที่จะมาย่อยไม้พอไม่มีไม้ไปป้อนให้นางพญานางพญาเข้าใจผิด
อ๋อ อืม
ว่า ไม้หมด
ค่ะ
ก็เลยหยุดวางไข่
เออ
พอหยุดวางไข่ปลวกที่มีอยู่เป็นล้านล้านตัวก็ยังกินอาหารที่สะสมอยู่ในรัง
ค่ะ
แต่ไม่มีตัวใหม่เกิดขึ้น
อือหือ
แล้วก็ไปกฎของแมลงคือแมลงทุกชนิดในโลกจะอายุสั้นมาก
อือหือ
ปลวกก็เหมือนกันปลวกเป็นแมลงที่อายุสั้นมากดังนั้นปลวกก็จะ อยู่ไปอยู่ไปภายในยี่สิบเอ็ดวันก็ตายหมดแล้ว ไม่ต้องฆ่าตายหมดทั้งตั้งเป็นล้านล้านตัวตายหมดเลย
อ๋อ แบบนี้นี่เองโอ้โหอธิบายได้
ไม่ได้ฆ่า
อธิบายได้เห็นภาพ
กำจัดโดยไม่ฆ่าสมมติว่าเป็นโรงงานขนาดใหญ่เป็นโรงแรมหรือว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรทั้งหมู่บ้านต้องการให้ไม่มีปลวกแม้ตัวเดียวเชิญชมที่โรงงานเราได้โรงงานกระดาษ
อืม อืมอันนี้เรา confirm
บนพื้นที่เป็นเป็นสิบสิบไร่เลยอยู่ ที่สมุทรปราการนะครับเชิญชมได้บางบริษัทให้สังเกตดูบางครั้งเขาเขียนว่า
อืม
ยินดีรับประกันว่าจะมากำจัดให้ทุกเดือนก็แสดงว่าไม่หายถูกไหม บางบริษัทให้สังเกตดูบางครั้งเขาเขียนว่าใช้ยาที่มีอย.รับรองว่าปลอดภัย
ค่ะ
ต้องขอดูนะครับมีอย.เขียนว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่า
อ่าอยจริงหรือเปล่า
จริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วอย.เพียงเขียนว่า ใบเป็นใบอนุญาตให้ใช้วัสดุมีพิษร้ายแรงมากกว่า
สมมุติเป็นบ้านเดี่ยวธรรมดาราคาเริ่มต้นสักเท่าไหร่อะคะ
เอ่อถ้าเป็นพันธมิตรนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยหนึ่ง ร้อยบาท
ต่ออะไรคะ
ต่อหลังครับ
ร้อยบาทต่อหลังเดี๋ยวไปบ้านหนูก่อนเลยนะคะ
ไม่ไม่ใช่ต้องต้องดูราคาเริ่มต้นหมายถึงว่าถ้าเขายากจน
อ๋อหนูก็ยากจนช่วงนี้ไม่มีเงิน
เริ่มต้นที่ร้อยบาทถ้ายากจน
เกรงเกรงใจจัง
แต่จริงจริงๆแล้วไม่ใช่ร้อยบาทเราทำให้ฟรีนะถ้าเป็นถ้าเป็นพนักงานที่ยากจนทำให้ฟรี
อือฮะ แล้วถ้าไม่ยากจนล่ะคะดูดีมีฐานะขึ้นมานิดเดียว
ส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาราคาท้องตลาดณวันนั้นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้อย่างนั้นเลยสมมุติว่าเราคุณผู้ชมไปเอาป้ายโฆษณาที่หนึ่งมาเขาเขาคิด
อืม
แปดพัน บาท
เราคิด สี่พัน
อ๋ออย่างนั้นเลยนะคะอ๋อคุณผู้ชมที่ไปหาเร็วเอาที่ถูกที่สุด
แล้วถ้าว่าเขาสมมติว่าถ้าเขาทำให้ฟรี
อ่า
เราเราก็ทำให้ฟรีแล้วพาไปเลี้ยงข้าวด้วย
นี่ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณคุณโยเซฟนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะร้านพันธมิตรต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวขอไป ต่อก่อนนะคะร้อยหนึ่งนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ